ห้องแลบของเราเนี่ยก็จะมีสาวๆซะเยอะ จะมีหนุ่มอยู่แค่ไม่กี่คน แต่เป็น หนุ่มจริงๆเราก็สนิทกันดีนะคะ ทุกคนรักกันที่น่ารักก็คือเด็กๆเนี่ยเขาสนิทกันมากเลย แล้วเวลาที่ไปเนี่ยเนื่องจากแลบเนี่ยมันอยู่บางขุนเทียน เราก็จะนัดกันไปกินอาหารทะเลกันซะส่วนใหญ่ ซึ่งอาหารทะเลแถวนั้นก็ถูกแล้วก็อร่อย แล้วก็ค่อยกลับมาทำงานกัน สิ่งที่ชอบมากคือเด็กๆเนี่ยมีน้ำใจมากอย่างวันนี้ก็มาช่วยกัน แล้วก็มีอะไรเนี่ยเขาก็จะคอยถามอยู่เสมอว่าอาจารย์อยากได้อะไร เวลาเขามีโอกาสไปเที่ยวหรือไปต่างประเทศก็จะซื้อของมาฝากเสมอเลยนะคะ เราก็คือรักกันนะคะ ค่ะ
ในงานวิจัยหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะไปเนี่ยอย่างเช่นของอาจารย์ก็จะเป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์นะคะเป็นตัวเองเป็นนักเคมีก็จะมองว่าเราจะช่วยงานนี้ได้อย่างไรบ้างความสนุกก็คือมันเหมือนก็เป็นโจทย์ให้เราได้คิดละว่ามันมีอะไรที่ความรู้ของเรามาใช้ประโยชน์ได้ อย่างในกรณีนี้เนี่ยก็จะทำสารประกอบที่สามารถล่าแสงมันจะต้อง ดูดกลืนแสงเก่งๆก็คือต้องมีสีสันที่สดใสนะคะแล้วก็มีสีที่เข้มอะไรเงี้ยแล้วคือความรู้ตรงนี้เราได้ใช้ความสนุกมันอยู่ที่ว่าพอได้ใช้แล้วเราพอเราทำการทดลองพบว่ามันเป็นไปตามที่เราคิด หรือว่าเป็นไปตามแนวทางที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกภูมิใจอันนี้คือในวันหนึ่งถ้าเกิดคนเรามันทำงานเสร็จ ได้ทำงานเสร็จสักหนึ่งอย่างหรือทำงานที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นไปดังหวังสักอย่างเนี่ยมันเป็นความสุขใจในการทำงาน
ค่ะจริงๆการทำงานใน lab เนี่ยก็สนุกมากเลย เนื่องจากว่าทุกวันเนี่ยเราไม่เจออะไรซ้ำๆคือสิ่งที่เราทำเนี่ยซ้ำจริงแต่เราจะค้นพบอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ บางครั้งการทดลองของเราอาจจะ work หรือไม่ work บางครั้งที่มันอาจจะเหมือนในหนังคือมีระเบิดบ้าง อันนั้นซึ่งไม่ปลอดภัยนะคะไม่แนะนำแต่เราก็ได้เรียนรู้จากมันว่าเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เวลาที่เราตื่นเต้นเข้าไปเนี่ยก็เพราะว่ามีคนที่มาช่วยกันทำงาน แล้วก็เห็นบางครั้งมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์พวกนี้ในการทำแลบอะเราไม่ได้เรียนรู้แค่สิ่งที่เราทำอยู่ในแลบแต่ปรากฏว่าความรู้ของเราเนี่ยสามารถที่จะไปสื่อสารกับคนอื่นได้